วันที่ 17 ครับ มกรา 65 66 มื้อนี้เห็นว่าว่างๆนะครับ มีงานกาชาดอยู่อำเภอลำปลายมาศเลยออกมาขุดปู ออกมาขุดปูนะครับ บ่แม่นไอ้หนุ่มชุมชนเด้ ขุดปูไปขายนะครับ ไปขายเพื่อให้มันได้อะไรสักอย่างขึ้นมา ก็ได้ปูนะครับ ขุดปูก็ได้ปู ปูอยู่คู่นา ชีวิตชีวาก็อยู่คู่ธรรมชาตินะครับ ได้หลายตัวแล้ว เอามาฝากพี่น้องได้ครับเด้อ อยากซื้อหรือสมเพชเวทนาก็ <laughs> แล้วแต่จะคิดนะครับ โอ้ย โทรศัพท์นี่ใส่มือเดียว ได้หลายตัวเติบ อ้าย แม่จ๋า ปูน้อยหนีบมือนะครับ ปูมันๆละนานี่ เอาละครับ ดูไป ชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกเนาะ พี่น้องเนาะ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ